สวัสดีครับท่านภาคีเครือข่ายทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับตอนจบของวงแชร์สร้างสุขยุควิกฤตโควิด-19 นะครับเราเอา2เรื่องมาผสมกันก็คือเรื่องของ Emerging ประเด็นอุบัติใหม่และการ transform หรือว่าการปรับตัวของภาคีสร้างเสริมสุขภาวะคำว่า Emerging ก็คือเรื่องของโควิดนะครับซึ่งทำให้พวกเราเนี่ยต้องปรับตัวการทำงานของเราอย่างมากนะครับเป็นวิกฤตซึ่งทุกคนประสบในเวลาเดียวกันและก็การที่ภาคีหลายท่านเนี่ยลงไปคลุกคลีในการทำงานจริงในพื้นที่เห็นการปรับตัวปรับความคิดปรับวิธีการทำงานโดยรวมเนี่ยเราก็พบว่ามีภาคีจำนวนมากเลยนะครับเกือบ 22 แผนงานที่เข้าร่วมแลกเปลี่ยนในวงแชร์สร้างสุขซีรีส์นี้ถือว่าเป็นการจัดที่มีภาคีที่หลากหลายและก็จำนวนมากครั้งหนึ่งเลยนะครับอีกอันนึงคือสิ่งที่น่าสนใจคือเรามี Keynote Speaker มีวิทยากรเด่นๆดังๆนะครับระดับประเทศที่มาแลกเปลี่ยนทั้งในวงสาธารณสุขและก็วงการปรับตัวของภาคีสุขภาวะหลังจากมีการทยอยปล่อยคลิปไปทั้งหมดประมาณ 44 คลิปถ้าพวกเราจำได้เนี่ยครั้งแรกที่เรามีการเปิดตัวก็คือวันที่ 4 พฤษภาคมนับถึงวันนี้ก็เกือบ 3 เดือนเต็มแล้วนะฮะนำมาสู่ผู้รับชมที่เข้าถึงมากกว่าปัจจุบันที่ตามที่ผมดูเนี่ยนะครับเกือบ 30,000 ครั้งแล้วนะครับที่มีคนติดตามดูนะครับมีการแชร์ไปนับพันครั้งแสดงให้เห็นว่าเนื้อหาเป็นที่สนใจของคนกลุ่มจำนวนมากคราวนี้เรามามองในมุมของเนื้อหาที่เกิดขึ้นบ้างก็พบว่าแชร์สร้างสุขในครั้งนี้เนี่ยมีเนื้อหาสำคัญสำคัญที่เกิดจากการแชร์ของภาคีเนี่ยอย่างน้อย 3 เรื่องผมขอแชร์ในมุมแรกก่อนนะครับก็คือทักษะเป็นองค์ความรู้ใหม่ที่เกิดจากการเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ณทันทีเลยนะครับนั่นหมายความว่าภาคีหลายท่านเนี่ยลงไปคลุกกับงานโดยที่เห็นปัญหาจริงเห็นผู้ประสบภัยจริงเห็นชุมชนจริงๆแล้วก็ปรับตัวเนี่ยเข้าไปทำงานนะครับแสดงให้เห็นว่าอันนี้เป็นองค์ความรู้ที่เกิดจากภาวะอุบัติใหม่ซึ่งหลายคนก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าณวันนั้นแหละทำไปได้อย่างไรพวกนี้ก็เป็นความรู้ซึ่งเกิดขึ้นใหม่เราพยายามจะถอดพวกนี้ออกมาเป็นทักษะให้ภาคีเนี่ยสามารถไปใช้ประโยชน์ในครั้งต่อๆมาได้ก็จะเห็นได้ว่านี่คือทักษะชุดแรกนะครับอีกอันนึงนะครับเราใช้คำว่าภาคีเราเนี่ยทำงานแบบมีกรอบแต่ไม่มีขอบเขตอันนี้แสดงให้เห็นว่าภาคีเราเนี่ยมีการทำงานแบบมุ่งผลลัพธ์เอาเป้าหมายใหญ่เนี่ยเป็นตัวตั้งไม่จำกัดพื้นที่ทำงานไม่จำกัดภาคีที่ไปทำงานด้วยแสดงเห็นว่าสามารถพลิกแพลงหรือว่าดัดแปลงกระบวนการทำงานเนี่ยโดยมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ที่เป็นภาพใหญ่ได้เช่นเราเห็นการมีแคมเปญข้าวชาวนาไปแลกปลาชาวเลอีกงานหนึ่งที่เราเห็นก็คือปันอาหารปันสุขนะครับก็สามารถที่จะสร้าง demand ในการผลิตพวกเกษตรอินทรีย์เนี่ยผลผลิตพวกนี้จะไปถึงผู้บริโภคในชุกที่ตลาดถูกปิดนะครับเราไม่สามารถไปซื้อของได้ปกติได้ใช้กระบวนการที่เขาทำงานเนี่ยนะครับทำให้เกิดการเชื่อมโยงเป็นห่วงโซ่อาหารขึ้นมาได้อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือว่า การแลกเปลี่ยนพวกนี้นำไปสู่ประเด็นซึ่งกลุ่มพวกเปราะบางนะครับเราจะเห็นได้ว่า มันมีประเด็นซึ่งเราเรียกว่าเป็นทุกขภาวะซึ่งจริงๆมีปัญหาแบบนี้อยู่ก่อนโควิดอยู่แล้วแต่มันไม่ชัดเจนแต่พอโควิดมาปุ๊บเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นเองนะครับหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็โดยหลักนะครับองค์ความรู้ที่ถูกพัฒนาขึ้นมานี้ก็จะมีการถอดบทเรียนโดยนักวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการถอดบทเรียนนะครับก็จะเอาพวกนี้มาเล่าให้พวกเราฟังนะครับว่าจากที่พวกเราไปทำงานแบบอัตโนมัติแบบนี้นะครับ กลายมาเป็นชุดทักษะอะไรบ้างก็จะมีการคืนข้อมูลให้กับพวกเราเอาไปใช้ประโยชน์อีกอันนึงที่ผมอยากเชิญชวนนะครับก็คือกิจกรรมการจัดเวทีนะครับเป็นแชร์สร้างสุขนะครับในยุคของวิกฤตโควิด -19 เนี่ยนะครับร่วมกับทางสถาบันการเรียนรู้การสร้างเสริมสุขภาพหรือว่า Thai Health Academy ก็จะมีงานอยู่ในวันที่ 14 สิงหาคมที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์เป็นงาน 1 วันที่จะเอาข้อมูลพวกนี้มาคืนข้อมูลเชิญภาคีทุกท่านที่เข้าร่วมเนี่ยมารับฟังประเด็นการถอดบทเรียนนะครับแล้วก็ทักษะใหม่ๆที่พวกเราจะพัฒนาไปได้อย่างไรในยุคหลังจากนี้นะครับขอเป็นกำลังใจให้กับภาคีทุกท่านได้นำเอาทักษะแล้วเอาความเชี่ยวชาญตรงนี้ไปช่วยสังคมของเราสร้างสังคมสุขภาวะด้วยกันอีกครั้งหนึ่งครับ